สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับเดี๋ยวขอจามก่อนนะ เอ้ยขออภัย อืม เป็นบัตรนิดนิดหนึ่ง ลาวสตาร์ของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะลาวสตาร์ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อ เอ้ยไม่ ขออภัย ขออภัยนะครับสักครู่นะ ไม่ไม่ ขออภัย เอามาชมกันเลยดีกว่า วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะเด่นนะครับลาวสตาร์นะ สี่กับห้านะครับ สี่กับห้าเด่นนะครับลาวสตาร์จะออกบ่ายสามโมงสี่สิบห้าเด้อ สี่กับห้านะครับ <coughs> วินกับเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม สี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่สามนะครับ ห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามนะครับ เน้นที่ห้านะ อันนี้เน้นที่หนึ่งสองสามนะ อ่าครับ เดี๋ยวขอแคปหน้าจอไว้ก่อน อ่าจดเอาเลยครับผ่านนี้นะ ห้าเก้าเก้าห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าสองสองห้าห้าสามสามห้า สี่เก้าเก้าสี่สี่ศูนย์ศูนย์สี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่ สี่สองสองสี่สี่สามสามสี่นะครับเด่นจะอยู่ทางนี้นะ เด่นจะอยู่ทางนี้นะครับ อันนี้วินอยู่ตรงนี้นะ อันนี้รูดกับวิ่งนะครับรูดกับวิ่งนะเน้นที่ห้านะ ใครชอบสี่ก็จัดไปนะครับ อืมตามนี้นะครับ อ่ะจดเอาเลยครับ แคปหน้าจอไปครับ